สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงทั่วไป การงาน การเงิน สุขภาพโชคลาภ แล้วก็ความรักบางส่วนนะคะ ให้กับชาวราศีสิงห์ ลัคนาสิงห์นะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ชาวราศีสิงห์ ลัคนาสิงห์ค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม ถึง ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนะคะ ก็ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวงทั่วไป การงาน การเงิน สุขภาพโชคลาภ แล้วก็ความรักบางส่วน ให้กับชาวราศีสิงห์ ลัคนาสิงห์ใน อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงแบบโดยรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้เนาะ บางสถานการณ์อาจจะเกิดขึ้นแล้ว อาจจะกำลังเกิดขึ้น หรือว่าอาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ ไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ในการดำเนินชีวิตนะคะ ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ ดูเพื่อเป็นกำลังใจนะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นค่ะ ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ทั้งหมดนี้ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามนะคะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัว ก็สำหรับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ คุณคือชาวธาตุไฟนะ ไม่เปิดไพ่ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ สิบใบค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าในช่วงเดือน กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ จะเจออะไรบ้างเนาะในเรื่องราวต่างๆนะคะ มาเริ่มต้นจากตัวตนของคุณกันดีกว่านะคะ ตัวตนของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ในเดือนกุมภาพันธ์ คุณได้เป็นไพ่หกดาบค่ะ ไพ่หกดาบใบนี้นะคะ เข้ามาในตำแหน่งตัวตน ตำแหน่งที่หนึ่งนะคะ บอกว่า ตัวคุณต้องการพื้นที่ใหม่นะ เป็นพื้นที่ที่ ทำให้ตัวคุณเนี่ยสบายใจมากยิ่งขึ้น ในอดีตที่ผ่านมานะคะ คุณอยู่กับ ความหม่นหมอง แปรปรวน ไม่ได้ดังใจนะคะ อยู่กับความคลุมเครือไม่ชัดเจน อยู่กับความอึดอัด อยู่กับความเบื่อแล้วก็เซ็งนะคะ ตัวคุณไม่อยากจะอยู่ณพื้นพื้นที่เหล่านี้แล้วนะคะ คุณต้องการจะ เอ่อ เหมือนกับ ให้โอกาสตัวเองนะคะ ได้ออกไปเผชิญโลกกว้าง ถึงแม้ว่าคุณจะยังไม่รู้นะคะว่า ที่ที่คุณจะไปหรือว่าพื้นที่ใหม่ ในนิยามของคุณน่ะ มันจะดีหรือไม่ดี แต่ที่สุดแล้วค่ะ คืออย่างน้อยๆอ่ะ เราก็ได้ก้าวข้ามผ่านความกลัวไปอีกขั้นหนึ่งนะคะ คุณอยากจะได้รับโอกาสใหม่ๆ คุณต่อสู้คุณเหนื่อยมามากพอแล้วนะคะเนาะ อยากจะเหมือนกับอยากจะเปิดโอกาสให้กับตัวเองนะคะ อยากจะได้เอ่อออกไปสู่โลกกว้างนะคะ ปัญหาต่างๆถามว่ามันถูกแก้ไขไหม ที่ผ่านมาคุณ คุณเหมือนกับต่อสู้มาด้วยตัวเองนะคะ เหมือนกับต้องเขาเรียกว่าต้องต่อสู้ต้องฟันฝ่าด้วยตัวเอง คือ แต่ว่าปัญหาเหล่านั้นมันก็ยังไม่ได้ถูกแก้ไขทั้งหมดเลยซะทีเดียวนะคะ คุณเหนื่อยมากพอแล้วเนาะ คุณก็เลยตัดสินใจว่าโอเค คือถึงสู้ต่อไปมันก็ไม่ได้มีอะไรที่ดีขึ้นมา เพราะว่าตัวคุณก็พยายามมา อย่างยาวนานแล้วนะคะ คุณก็เลยเลือกนะคะที่จะ เลือกที่จะปล่อยทิ้งปัญหาเหล่านั้นไม่แก้ไขไม่อะไร แต่ว่าเลือกที่จะเปิดนะคะประตูเปิดหนทางให้กับตัวเองได้เปลี่ยนได้เปลี่ยนแปลงนะคะ ทางเดินชีวิตของตัวเองใหม่ เลือกสิ่งใหม่ให้กับตัวเอง ตัดสินใจที่จะเดินออกจากพื้นที่ที่ คุณคิดว่ามันไม่ใช่ไม่ใช่ที่ของคุณอะนะคะเนาะออกไปสู่โลกกว้าง ออกไปสู่โลกใบใหม่นะคะ ตรงนี้เนาะก็เป็นความรู้สึกนะคะนึกคิดของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์เนาะเป็นตำแหน่งตัวตนในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะในเรื่องราวของการงานค่ะ การงานของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคะ การงานค่ะไพ่งานจริงๆขึ้นมาแค่สองใบนะคะ ได้เป็นไพ่เจ็ดไม้เท้านะคะ กับไพ่อัศวินถือไม้เท้าค่ะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะสำหรับใครที่ทำงานประจำอยู่ จะมีนะคะ จะมีงาน จะมีเขาเรียกว่า จะมีงานที่ท้าทายความสามารถของคุณเข้ามานะคะเนาะ แล้วก็จะเป็นงานที่ตัวคุณอาจจะไม่เคยทำก็ได้นะคะ ถามว่าเป็นงานที่ยากไหม เป็นงานที่ยากพอสมควรนะคะ แล้วก็เป็นงานที่จะต้องใช้ระยะเวลา จะต้องใช้ใช้ความกล้าความอดทนนะคะ ต้องใช้ความรอบคอบนะคะ ต้องมีการวางแผนนะคะ ในการทำงานโปรเจกต์นั้นๆที่ตัวคุณจะได้รับมอบหมายนะคะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์บางคนมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะเดินทางนะคะ จากการทำงานนะ ก็คือเป็นการเดินทางโดยที่จะไปทำงานนั่นเองนะคะ เกี่ยวเนื่องกับการงานนะคะ อาจจะเป็นการเดินทางที่ตัวคุณจะจำเป็นที่จะต้องไป ถามว่าคุณอยากไปไหมนะคะ ไม่มองว่าตัวคุณ ไม่ได้รู้สึกว่าไม่อยากไปนะ แต่ก็ มีความเขาเรียกว่ามีความมั่นใจในตัวเองมากพอสมควรว่าตัวเราเนี่ยสามารถที่จะ ทำงานนี้ได้สำเร็จลุล่วงนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็เป็นเป็นสำหรับคนที่ทำงานประจำเนาะสำหรับคนที่รู้สึกว่าอยากจะเปลี่ยนงานนะคะ ไม่รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ มีความเขาเรียกว่ามีความ ไม่ยุติธรรมในการในการทำงานนะคะ โดยใส่โดนเขาเรียกว่าใส่ร้ายป้ายสีนะคะ โดนเขาเรียกว่า มองข้ามนะคะ มองข้าม ผลงานนะคะ มองข้ามเขาเรียกว่าศักยภาพของตัวคุณนะคะเนาะมีความคลุมเครือไม่ชัดเจน มีการเขาเรียกว่า มีการเลื่อยขาเก้าอี้ก็ตามนะคะ ตรงนี้เนาะ ไม่รู้สึกว่าตัวคุณ ไม่ได้อยากอยู่ณ ตำแหน่งอยู่ณองค์กรนี้อีกต่อไปแล้วนะคะ มีเกณฑ์มีโอกาสเช่นเดียวกันที่ตัวคุณน่ะจะเดินออกมาจากองค์กรนี้ มีเกณฑ์มีโอกาสที่ตัวคุณจะเขาเรียกว่าจะหางานใหม่นะคะ ถามว่าถ้าหากว่าตัวคุณต้องการจะหางานใหม่เนี่ยจะทำได้ไหมนะคะ เอ่อ ไม่มองว่า ตัวคุณยังไงก็ตามเนาะ ก็เอ่อยังมีไพ่ Emperor ขึ้นมาอยู่นะคะ ใน ในตำแหน่งของอนาคตนะคะ ไม่รู้สึกว่าตัวคุณต้อง ต้องใจเย็นๆแล้วกันเนาะ ก็หางานให้ได้ก่อนนะคะ เพราะว่าตัวคุณเนี่ยไม่รู้สึกว่าตัวชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์เองเนี่ยเป็นคนที่มีความสามารถในเรื่องราวของการงานนะคะ แล้วก็ตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่เขาเรียกว่า เก่งกาจในเรื่องราวของการทำงาน ณ ตำแหน่ง ณ หน้าที่ของตัวคุณนะคะ ก็หมายมองว่ามันก็ไม่ได้ยากเกินไปสำหรับคนที่ต้องการหางานใหม่นะคะ ก็ลองดูเนาะ ก็จนกว่าจะได้งานใหม่ค่ะ อย่าเพิ่งออกมานะคะ ถ้าได้งานใหม่แล้วเราเราค่อยเปลี่ยน เราค่อยออกมาก็ได้นะคะ ตรงนี้อย่ารีบร้อนนะคะ ต้องใจเย็นๆเนาะ รอให้ได้งานก่อนนะคะ เอ่อถามว่ามีเกณฑ์มีโอกาสที่จะที่จะเอ่อได้งานไหมนะคะ ก็มีค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามีไพ่สาม สามเหรียญขึ้นมาอยู่แบบนี้นะคะ ก็สามารถที่จะเอ่อไปเขาเรียกว่าถ้าหากว่าใครที่มี connection นะคะ อยู่ในองค์กรต่างๆเนาะ หรือว่าเอ่อมีเพื่อนเก่านะคะ มีคนที่เคยร่วมงานกันก็ลองสืบถามนะคะ ลองเอ่อเข้าไปสอบถามดูนะว่าในองค์กรนั้นๆที่คุณเอ่อที่คุณรู้จักใครในนั้นนะคะ เขาต้องการนะคะ ตำแหน่งที่คุณ สามารถที่จะทำได้หรือเปล่านะคะ ก็ลองไปสอบถามดูได้นะคะ ตรงนี้เนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ในเรื่องราวของการงานนะคะ สำหรับนะคะ การเงินค่ะ การเงินของชาวราศีสิงห์ ลัคนาสิงห์นะคะ ไพ่เงินจริงๆนะคะ ขึ้นมาเอ่อสองใบนะคะ ได้เป็นไพ่เด็กถือเหรียญนะคะ สามเหรียญนะคะ ไม่รู้สึกว่าการเงินของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ยังคงต้องเก็บออมต่อไปนะคะเนาะ แล้วก็มีเกณฑ์มีโอกาสที่คุณจะนำเงินนะคะ เงินเก็บเนาะ ไปร่วมลงทุนนะคะ กับ connection กับคนที่คุณรู้จักหรือกับเพื่อนของคุณด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็ลองถ้าหากว่าจะลงทุนทำอะไรใหม่ๆนะคะ ก็ต้องศึกษาความเสี่ยง ศึกษาตลาดนะคะ แล้วก็ศึกษาสภาวะเศรษฐกิจตอนนี้ด้วยนะคะ ตรงนี้เนาะ แต่ว่ายังไงก็ตามนะคะ การเงินของคุณก็ยังคงประคับประคองไปได้เรื่อยๆอยู่นะคะ มีไพ่ของ Emperor ขึ้นมาด้วยนะคะ การเงินของคุณไม่ได้เดือดร้อนนะ แต่ว่าอาจจะต้องเอ่อประคับประคอง คือไม่ได้เดือดร้อนจนจนแบบว่าขาดแคลนนะคะนะ แต่แต่ก็ยังมียังพอมีเก็บยังพอมีใช้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะในสภาวะเศรษฐกิจ เอ่อ เขาเรียกว่าสถานการณ์ แบบนี้นะคะ ก็ต้องวางแผนในการใช้เงินให้ดีนะคะ ตรงนี้นะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ก็มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะเสียเงินนะคะ ไปกับสิ่งที่ฟุ่มเฟือยนะคะ ไปกับสิ่งที่เขาเรียกว่า ความความอยากได้ส่วนตัว อยากได้อยากมีโดยที่ไม่ได้จำเป็นนั่นเอง ก็มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะเสียเงินไปกับตรงนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ก็เก็บหอมรอมริบไว้ดีกว่านะคะ สำหรับในเรื่องราวของโชคลาภค่ะ โชคลาภของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ตามหน้าไพ่ในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไม่มีเลยนะคะ โชคลาภลาภลอยไม่มีไม่ต้องเสี่ยงนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็ตั้งใจเก็บเงินดีกว่านะคะ สำหรับการทำบุญเสริมดวง การทำบุญเสริมดวงนะคะ สามารถทำได้นะ ทำได้โดยอะไร โดยที่หนึ่งนะคะ อาจจะเป็นการบริจาคนะคะ เกี่ยวกับ คือมีไพ่เดอะมูนขึ้นมาแบบนี้นะคะ เป็นการทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่างนะคะ แสงสว่างนะคะ หลอดไฟ โซลาร์เซลล์นะคะ บริจาคค่าน้ำค่าไฟนะคะ ให้กับองค์กร มูลนิธิ หรือว่าศาสนานะคะ ตรงนี้นะคะ อืม หรือนะคะ สามารถที่จะเขาเรียกว่าถ้าหากว่าตัวคุณไม่ได้มีกำลังที่จะที่จะบริจาคแบบว่าเป็นสิ่งของที่ที่ที่ใช้ งบประมาณพอสมควรนะคะ คุณก็ แบ่งปัจจัยของคุณนะคะ เล็กๆน้อยๆเท่าที่คุณไหวเนาะ หยอดตู้บริจาคก็ได้นะคะ ตรงนี้ก็ช่วยได้เช่นเดียวกันนะคะ สำหรับในเรื่องราวของสุขภาพค่ะ สุขภาพของชาวราศีสิงห์ ลัคนาสิงห์นะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์มีอะไรที่ต้องระมัดระวังหรือไม่นะคะ มีเหมือนกันนะ ไม่ใช่ไม่มีนะคะ จะเป็นเกี่ยวกับในเรื่องราวของความคิดความเครียดค่ะ ความคิดความเครียดของชาวราศีสิงห์ ลัคนาสิงห์นะคะ ค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าพอตกดึกนะคะ พอแบบว่าตกกลางคืนขึ้นมานะคะ แล้วก็อยู่คนเดียวก็ค่อนข้างที่จะคิดฟุ้งซ่านพอสมควร คิดเยอะคิดมากนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็อยากจะให้ สวดมนต์นะคะ สวดมนต์ไหว้พระสวดมนต์ทำสมาธิก่อนนอนตรงนี้จะช่วยได้มากๆนะคะ หรือถ้าหากว่าคุณเนี่ยไม่ถนัดในการสวดมนต์สวดมนต์หรือว่าอ่านภาษาบาลีอะไรอย่างเงี้ยมันยากเกินไปสำหรับบางคนนะก็เปิดฟังก็ได้เปิดช่อง YouTube หรือว่าเปิดอะไรก็ได้ที่ที่เกี่ยวกับออนไลน์เดี๋ยวนี้มันมันมันหาได้ง่ายนะคะก็เปิดฟังแล้วก็ทำใจให้สงบแล้วก็ฟังโดยที่มีสมาธิมีสติตรงนี้ก็จะช่วยได้เช่นเดียวกันนะคะ จาก นอกจากความคิดความเครียดแล้วก็ให้ระมัดระวังในเรื่องราวของอารมณ์ด้วยนะคะเพราะว่ามีไพ่สรุปนะคะเป็นไพ่เด็กถือดาบค่ะ นะช่วงนี้ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ค่อนข้างที่จะอารมณ์ร้อนอารมณ์เหวี่ยงนะคะอะไรที่ไม่ได้ดั่งใจก็แบบว่าฟึดฟัดนะคะเหวี่ยงวีนสุดฤทธิ์เลยนะคะตรงนี้เนาะก็ให้ระมัดระวังในเรื่องราวของอารมณ์แล้วก็คำพูดด้วยเช่นเดียวกันนะคะอืม ก็จะประมาณนี้นะคะที่ที่จะให้ระมัดระวังนะคะสำหรับในเรื่องราวของความรักความรักของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะเดี๋ยวยังไงไมค์จะทำคลิปเจาะลึกความรักแยกไปอีกคลิปนึงก็ไปสามารถไปดูนะคะได้ใน playlist นะคะแต่ว่ายังไงก็ตามตรงนี้ไพ่สิบใบไมค์จะอ่านให้ฟังคร่าวๆก่อนนะคะสำหรับคนโสดค่ะคนโสดถามว่ามีเกณฑ์มีโอกาสจะจะมีใครนะคะเข้ามาหรือเปล่านะคะตัวคุณนะคะคนโสดแบบโสดสนิทโสดไม่มีใครไม่มีคนคุยด้วยนะคะถามว่ามีเกณฑ์มีโอกาสจะได้พบได้เจอกับใครหรือเปล่าไม่มองว่าตัวคุณ มุ่งมั่นในการทำงานหาเงินมากกว่านะคะเนาะตามหน้าไพ่ค่ะ ตัวคุณเหมือนกับว่าต้องการนะคะที่จะค้นหาความมั่นคงให้กับตัวเองมากกว่านะคะ ใครเข้ามาคุณก็ผลักไว้ในส่วนของ friend zone ซะมากกว่าเนาะก็ไม่ยังไม่พร้อมเปิดใจค่ะนะคะตรงนี้สำหรับคนคนคนโสดนะคะ สำหรับคนที่มีคู่แต่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะไพ่ถ้วยขึ้นมานะคะสองใบนะคะได้เป็นไพ่ สี่เหรียญกับไพ่เจ็ดเหรียญคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมีไพ่เดอะมูนขึ้นมาด้วยความชัดเจนยังหาในความสัมพันธ์นี้ยังไม่ได้นะคะยังคงคลุมเครือต่อไปถ้าหากว่าคุณถามหาสถานะที่ชัดเจนในความสัมพันธ์เขายังให้คุณไม่ได้นั่นเองนะคะแต่ว่าความสัมพันธ์ก็เขาเรียกว่าสามารถดำเนินไปได้อยู่แต่ตัวคุณจะรู้สึกเบื่อแล้วก็เซ็งแล้วก็บางครั้งบางทีคุณอาจจะมีอารมณ์ที่ประมาณว่าถ้าหากว่าโอเคคบกันมานานคุยกันมานานแล้วยังไม่เลื่อนสถานะก็ก็ก็ไม่ต้องคุยแล้วกันฉันพร้อมที่จะตัดคุณออกไปแบบนี้คุณอาจจะมีอารมณ์แบบนี้ก็ได้นะคะตรงนี้เนาะสำหรับคนที่มีคู่แล้วแต่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะมีคนคุยแบบนี้ดีกว่าเนาะ สำหรับคนที่มีคู่แล้วแต่งงานแล้วให้ระมัดระวังในเรื่องราวของอารมณ์ มากๆเลยนะคะเพราะว่ามีไพ่เด็กถือดาบเข้ามาแบบนี้ด้วยนะคะแล้วก็มีไพ่เจ็ด มีไพ่เจ็ดไม้เท้าแล้วก็เด็กถือดาบเข้ามานะคะบางครั้งบางทีตัวคุณและคู่ของคุณนะคะอาจจะเขาเรียกว่าต่างคนต่างเขาเรียกว่า ขิงก็ราข่าก็แรงนะคะตรงนี้เนาะก็อยากจะให้ใจเย็นๆกันไว้นะคะตามหน้าไพ่ไม่ได้มีหน้าไพ่ของการเลิกราหย่าร้างแต่ว่าให้ระมัดระวังในเรื่องราวของอารมณ์นะคะเนาะความบางครั้งบางทีเราเครียดในเรื่องราวของการงานการเงินก็อย่ามาลงกับคู่นะคะกลับมาถึงบ้านแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็ปล่อยทิ้งไปนะคะกลับมาก็คุยกันดีๆนะคะถ้อยทีถ้อยอาศัยนะคะถ้าหากว่ามีเวลาว่างก็ พากันไปทานข้าวหรือว่า เขาเรียกว่าไปปิกนิก ในช่วงวันหยุดบ้างก็ได้นะคะ เพื่อเป็นการเขาเรียกว่าเสริมนะคะ ให้ความรักของคุณเนี่ยมีความหวานขึ้นมานะคะ จะได้สร้างความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นขึ้นนั่นเองนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับดวงทั่วไปการงานการเงินสุขภาพโชคลาภแล้วก็ความรักบางส่วนนะคะ ให้กับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้ใหม่มาตลอดนะคะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถ แอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือว่าขั้นตอนการดูดวงกันก่อนได้ค่ะ หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วเนาะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไม่อัปเดตขึ้นมาค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ